เพื่อเป็นการง่ายในการมาหาซื้อประดาปืนและสรรพสิ่งในอาณาจักรปืนของประเทศไทย สำหรับท่านที่มาจากต่างจังหวัดหรือไม่ชำนาญพื้นที่ กันไลน์ขอพาท่านเดินเริ่มจากเสาชิงช้าถนนอุณากัน ผ่านสวนลมณีนาถข้ามสะพานคลองหลอดวัดราชบพิตรมา ก็จะพบกับร้านปืนแรกหัวมุม คือปืนประโยชน์ ปืนอนุรักษ์และต่อด้วยปืนเจ้าพญา ปืนสนั่นการค้า ปืนเนรมิต จนมาถึงหัวมุมตึกแถวนี้คือสิงห์ทองไฟอาร์ม เลี้ยวซ้ายเข้าสู่สามยอดพลาซ่า ก็จะพบกับเบรดแอนกันขายอุปกรณ์ตกแต่ง และร้านรายแทงขายมีดล้วนๆ ลึกเข้าไปเล็กน้อยก็จะเป็นร้านเล็กๆของเจ๊หมวยขายอุปกรณ์ปืน ย้อนกลับมาหัวมุมเริ่มจากร้านปืนสองพี่น้อง และปืนพินิจปืนเทเวศ ปืนโอลิมปิก ปืนพรมีลาภ ที่หน้าร้านจะมีแผงลอยขายพวกซอง ไฟฉายแว่นตา ติดกันนั้นเป็นปืนชาตรี ปืนสมวง และปืนดำริการค้า ต่อด้วยปืนอุไรอยู่ตรงป้อมตำรวจสุดถนนอุณากัน เลี้ยวซ้ายมาสองก้าวพบกับร้านกันแอนกายขายอุปกรณ์ตกแต่งเจ้าเก่า ข้ามไปสู่ถนนบูรพาตรงธนาคารกรุงเทพสาขาสามยอด เลี้ยวซ้ายไปจะเป็นปืนปราการ มีกระสุนขายและมหกิมี ขายศูนย์กล้องและอุปกรณ์ เลยไปหน่อยจะเป็นร้านเครื่องหนังบูรพาตัดซองทำเข็มขัด และร้านปืนสอพนิชการเป็นร้านสุดท้าย เลยจากนี้ไปจะเป็นย่านวรจักรขายอะไหล่รถยนต์ ต้องย้อนกลับมาทางแบงก์กรุงเทพอีกครั้งนะครับ เลี้ยวซ้ายจากธนาคารกรุงเทพเข้าสู่ถนนบูรพา ร้านแรกคือสีจรูนขายเข็มขัดและซองปืน ติดกันนั้นคือร้านปืนธงมียารมดำเย็นขาย ปืนนิมิตและปืนสีบุรพาอยู่ตรงหัวมุมถนนทรัพย์สิน ตรงนี้จะเป็นแผงลอยขายอุปกรณ์ พวกกล้องซองปืนและแว่นตายิงปืน หมวยเล็กช่างเจรจาหน้ากลมๆขายของไม่แพง เลี้ยวซ้ายเข้าซอยทรัพย์สินจะพบกับปืนบ้านหม้อเจ้าเก่า มีร้านซ่อมและรมดำปืนพอดุสิต และร้านปืนไพศิษฐ์ของนายหัววิโรธปักใต้บ้านเราอยู่ติดกับธนาคารกรุงศรีอยุธยา มาถึงตรงนี้ก็ครึ่งทางแล้ว พักกินข้าวแกงที่ร้านเก่าแก่ ร้านข้าวแกงผู้ใหญ่ลี ซึ่งหากมาเที่ยงๆจะคนเยอะมาก เลี้ยวขวาไปเล็กน้อยจะเป็นร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบนายหุยอร่อยสุดยอดขายมาเกือบ100 ปี อิ่มแล้วก็ย้อนกลับมาทางปากซอยทรัพย์สินนะครับ เจ้าแรกคือร้านปืนเบญจวุฒิตรงหัวมุมจะเป็นร้านอเนกและบุตรปืนพอวังบุรพาปืนอำพลปืนสันทนา ปืนอินโดไทยของนายห้างชานรงค์ ปืนสี่พยาและปืนสายใจ ตรงปากตรอกเล็กๆนี้เป็นแผงลอยขายอุปกรณ์ของเดอะอีทและสมนึกที่เราเคยแนะนำไปคราวที่แล้ว และตรงนี้เป็นร้านปืนไทยเนชั่นแนลและปืนแสงทอง ต่อด้วยปืนโยธิน ปืนราชาปืนหัสดิน เลี้ยวซ้ายเข้าไปจะเป็นถนนพีรพงศ์มีร้านข้าวขาหมูโคจัวหวดเจ้าเก่าและข้าวแกงอร่อยๆตรงข้ามนั้นจะเป็นร้านตัดซองทำเข็มขัดสอสีจรูน ข้ามถนนไปฝั่งตรงกันข้ามดิโอนสยามพลาซ่าสายมือท่านตรงกับธนาคารกสิกรไทยนั้นเป็นร้านขายมีดอินโดสปอร์ตขายของมีคมสารพัด และขวาจะพบกับร้านปืนเป็นแถวสองสามเจ้าที่อยู่ด้านในนั้นคือสธนพล และปืนสมพล สุดแถวในขวามือคือร้านลีวันตัดซองปืนมาเก่าแก่หลายสิบปี ออกมาแถวหน้าหัวมุมคือร้านไกอามปืนอุบลมาศปืนเอราวัณของนายห้างกุรบีและร้านปืนสหเทพอินเตอร์เนชั่นแนล ปืนโอลานพาณิชย์ปืนเพชรกำธรปืนเอกพัฒน์ปืนพงปืนวิชาปืนยุทธไกร และร้านปืนนครหลวงเป็นร้านสุดท้ายบนดิโอนสยาม ตรงนี้ท่านกลับมาสู่สี่แยกอุณากรรณ ตัดกับถนนเจริญกรุงแล้วนะครับ เลี้ยวซ้ายไปเล็กน้อยจะเป็นร้านกาแฟเก่าแก่ออนล็อกยุนรถเยี่ยม ต่อด้วยร้านปืนชยันปืนลอสุวรรณแสงปืน PPC หรือชื่อเดิมคือปืนเพนจันทร์ของพี่ติ่งอยู่ตรงหัวมุมพอดี เลี้ยวเข้าซอยเล็กๆเจริญกรุง4จะมีร้านทำซองและเข็มขัดแบบผ้าใบคือร้านนาวเพชร จากนี้เป็นศาลาเฉลิมกรุงแล้วครับ ข้ามถนนมาตรงกับซอยเจริญกรุงซอย3ย้อนมาไม่กี่ก้าวจะพบกับร้านแรกคือร้านปืนสมิธ และร้านออปชั่นกันในหลืบเล็กๆนี้ หัวมุมนี้เองที่มีกระถางธูปไหว้เจ้าอยู่หน้าร้านคือร้านปืนรัตนาเห็นเด่นชัด ตรงนี้จะเป็นสี่แยกอุณากันตัดกับถนนเจริญกรุงที่ผ่านมาแล้วนะครับ ถัดมาเล็กน้อยจะเป็นร้านเครื่องหนังลุงพงพันธ์ขายอุปกรณ์ต่างๆและน้ำเก๊กฮวยในตู้แช่แก้กระหาย ร้านปอสีลมปืนอนันต์ต่อด้วยปืนอำนาจปืนหมู่ชั้นปืนพิภพปืนสุชาติและเพื่อน ปืนสนั่นภัย ร้านชารีฟขายอุปกรณ์ที่แนะนำในคราวที่แล้วก็อยู่ตรงนี้ ติดกันนั้นจะเป็นร้านซ่อมปืนกอล์ฟแอนด์กัน อยู่ตรงหัวมุมซอยหน้าวัง ริมคลองหลอดวัดราชบพิตรตรงจุดที่เราเริ่มต้นทัวร์ จากซอยหน้าวัง ข้ามคลองมาจะเป็นร้านปืนมิตรภาพ ร้านซ่อมปืนยอดการช่าง มานิดการช่าง ย่านนี้เป็นจุดที่ท่านจะสามารถปรับแต่งรมดำชุบฮาร์ดโคมทำด้าม ทุกอย่างที่ต้องการจะทำนอกจากการซื้อปืน ข้ามคลองกลับมา ปืนนิธิปืนอาภาอยู่ตรงนี้มีกระสุนจำหน่ายทุกขนาด ติดกันนั้นจะเป็นร้านซ่อมปืนสุพลการช่าง ปืนมิ่งมิตร และสังเวียนกันสมิธแอนซัน ต้นตำรับนกกระดกที่เคยนำเสนอไปนั่นเอง ก็เป็นอันว่าสิ้นสุดอาณาจักรปืนย่านอุณากันวังบุรพาแต่เพียงเท่านี้ รายละเอียดว่าร้านไหนขายปืนอะไร เพิ่มเติมได้จากนิตยสารอาวุธปืน กันแมกกาซีน และกันแอนแท็กติก ซึ่งร้านปืนเขาจะลงโฆษณาสรรพคุณ พร้อมกับหมายเลขโทรศัพท์ไว้แทบทุกร้าน ชอบใจร้านไหนก็เอากันตามสะดวกเลยครับ